5นะคะสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้โดยไม่ต้องพึ่งยาเทคนิคที่ 1 คือลำดับการกินอาหาร มีการศึกษาแนะนำว่าให้เรากินผักผลไม้หรือพวกใยอาหารสัก 10-15 นาที ก่อนที่จะกินโปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรตหรือพวกไขมันเข้าไป อันนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ไม่สูงแบบ ขึ้นปี๊ดหรือไม่สวิงขึ้นสวิงลงนะ2ก็คือการดื่มน้ำ apple cider นะผลการศึกษาบอกว่าให้ผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่มักจะมีน้ำตาลในเลือดสูง คุมระดับน้ำตาลไม่ได้นะให้กินน้ำ apple cider ก่อนนอนนะคะ ตัวกรดอะซิติกในน้ำ apple cider จะช่วยกระตุ้นอินซูลินให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะ วิธีกินน้ำ apple cider ให้ถูกวิธีก็คือ 1 ช้อนโต๊ะ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้ผสมกับน้ำ 250 ซีซีนะคะ ละลายดื่มไม่ได้ดื่มแบบเข้มข้นนะ เพื่อนๆต้องเจือจางนะคะ อาจจะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องน้ำเย็นตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะ 3 ก็คือการทำ IF นะ อันนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ กินเป็นช่วงอดเป็นช่วงเพื่อให้ระดับน้ำตาลเนี่ยไม่อินซูลินไม่ถูกกระตุ้นตลอดทั้งวันนะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ เราจะ IF ได้ แต่ถ้าเป็นแล้วอยากจะ IF มาเพื่อนๆก็ดูร่างกายเราก่อนว่ามันไหวไหมกรดในกระเพาะหลั่งออกมาเยอะไหมกินยาลดกรดแล้วมันดีขึ้นไหมนะคะ ก็จะ 8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงตามที่เพื่อนๆคิดว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็จัดการตัวเองเลยนะคะ 4 ก็คือกินโปรตีนจากพืชแหละ โปรตีนจากพืชนะเต้าหู้ถั่ว ข้าวโพดต้มเนี่ยมันก็มีโปรตีนเหมือนกันใช่ไหม อันเนี้ยก็ช่วยให้ได้ทั้งพลังงานที่ดี แล้วก็ได้โปรตีนสำหรับ การใช้เป็นพลังงานด้วย สร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ต่อไปวิธีที่ 5 นะสำหรับเพื่อนๆที่มีน้ำตาลในเลือดสูงนี่ก็ต้องออกกำลังกาย เขาบอกว่ามีคำแนะนำว่านะ เราสามารถเลือกออกกำลังกายแบบที่ ใช้พลังงานต่ำเนี่ย แต่ทำต่อเนื่องนะ แต่ต้องทำต่อเนื่องนะคะ จะช่วยในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็การสลายไขมันได้นะ เราอาจจะไม่ต้องหักโหมแบบว่าต้องแบบวิ่งแบบต่อเนื่องแบบเป็นแบบหลายๆกิโล วิ่งขึ้นเขาหรืออะไรอย่างนั้น หรือว่าต้องไปยกน้ำหนักแบบ weight training แบบหนักๆนะ แต่ถ้าใครสามารถทำได้อะสร้างกล้ามเนื้อแบบ weight training เขาบอกการออกกำลังกายทุกแบบเนี่ยนะคะ ทุกชนิดน่ะช่วยในเรื่องของการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้หมด แต่ขอให้ทำต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะออกแบบหนักหรือแบบเบาก็ตาม แต่เพื่อนๆต้องทำให้มันต่อเนื่อง อันนี้จะช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากปรึกษาแบบส่วนตัวก็มีบริการให้คำปรึกษาฟรี โดย inbox เข้ามาได้เลย